ฟังก์ชัน Exponential และฟังก์ชัน Logarithms แบบฝึกหัด 2.2 ข้อที่ 5 การหาค่าของฟังก์ชัน Exponential ถ้าฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 2 ยกกำลังลบ x และฟังก์ชัน gx เท่ากับ 3 ยกกำลัง x แล้วจงหาค่าของฟังก์ชันต่อไปนี้มีทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน ข้อแรกหาค่าของฟังก์ชัน f เมื่อ x เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา2เนี่ยไปแทนในฟังก์ชันตรงตำแหน่งของ x เพราะฉะนั้นจาก f(x) เท่ากับ 2 ยกกำลังลบ x เราใส่ 2 ไปตรงตำแหน่ง x ค่าฟังก์ชันเมื่อ x เป็น 2 ก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลังลบ 2 ซึ่งเลขชี้กำลังเป็นลบอยากให้เป็นบวก เราก็จากตัวที่มันเป็นตัวเศษเราจะย้ายมาเป็นตัวส่วน ก็จะได้เป็น 1 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 2 เลขชี้กำลังจะกลายเป็นบวก 2 ยกกำลัง 2 เป็น 4 ฟังก์ชันเมื่อฟังก์ชัน f เมื่อ x เป็น 2 จึงเท่ากับ 1 ส่วน 4 ฟังก์ชัน g เมื่อ x เป็น 3 จาก gx เท่ากับ 3 ยกกำลัง x แทน x เป็น 3 ลงไปได้ 3 ยกกำลัง 3 3 ยกกำลัง 3 ก็คือ 3 คูณกันทั้งหมด 3 ครั้ง 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 3 เป็น 27 เพราะฉะนั้นค่าฟังก์ชัน g เมื่อ x เป็น 3 จะเท่ากับ 27 ข้อ 3 ฟังก์ชัน f เมื่อ x เป็น 0 บวกกับค่าฟังก์ชัน g เมื่อ g เป็น 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะหาทีละฟังก์ชัน เราจะหาฟังก์ชัน f เมื่อ x เป็น 0 ก่อน เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลังลบ x เราแทน x เป็น 0 ก็คือ 2 ยกกำลังลบ 0 ลบ 0 ก็คือ 0 นั่นเอง ตัวเลขใดๆยกกำลัง 0 จะมีค่าเท่ากับ 1 ทำให้เราได้ค่าฟังก์ชันเมื่อฟังก์ชัน f เมื่อ x เป็น 0 แล้วเท่ากับ 1 ส่วนค่าฟังก์ชัน g เมื่อ g เป็น 0 ก็เช่นเดียวกัน แทนค่า x เป็น 0 จาก 3 ยกกำลัง x ก็เป็น 3 ยกกำลัง 0 ซึ่ง 3 ยกกำลัง 0 ก็มีค่าเท่ากับ 1 เอา 2 ตัวนี้มาบวกกันตามคำสั่ง ก็จะได้ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 สำหรับข้อที่ 4 ค่าฟังก์ชัน g เมื่อ x เป็น 4 ลบค่าฟังก์ชัน f เมื่อ x เป็น 4 g 4 ก็คือแทน x เป็น 4 ได้เป็น 3 ยกกำลัง 4 ซึ่ง 3 ยกกำลัง 4 ก็คือเอา 3 คูณกันทั้งหมด 4 ครั้ง ซึ่ง 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 9 เป็น 81 ดังนั้น g 4 ก็จะเท่ากับ 81 ส่วนค่าฟังก์ชัน f เมื่อ x เป็น 4 ก็คือการแทน x เป็น 4 ลงไป 2 ยกกำลังลบ 4 ทำให้เป็นจำนวนบวกก่อนก็คือ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 4 ซึ่ง 2 ยกกำลัง 4 ก็คือ 2 คูณกันทั้งหมด 4 ครั้ง 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 4 เป็น 16 ก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วน 16 จากนั้นเอา g 4 คือ 81 ลบด้วย f 4 ก็คือ 1 ส่วน 16 วิธีการลบก็คือเราต้องทำคอรนอให้เหมือนกันตรงนี้ก็คือเปรียบเสมือนส่วนเป็น 1 เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับส่วน 16 โดยที่เอา 81 คูณ 16 ลบด้วย 1 มีค่าเท่ากับ 1,296 ลบ 1 ส่วนด้วย 16 หรือ 1,295 ส่วน 16 ข้อที่ 5 f1 คูณกับ g1 เราหา f1 ก่อนโดยการแทน x เท่ากับ 1 ลงไปในฟังก์ชัน f ก็จะเป็น 2 ยกกำลังลบ 1 2 ยกกำลังลบ 1 ก็คือ 1 ส่วน 2 g1 ก็คือแทน x เป็น 1 3 ยกกำลัง 1 ก็เท่ากับ 3 จับมาคูณกัน 1 ส่วน 2 คูณ 3 เท่ากับ 3 ส่วน 2 ข้อ 6 f3 หารด้วย g2 ค่าฟังก์ชัน f เมื่อ x เป็น 3 แทน x เท่ากับ 3 ลงไปกลายเป็น 2 ยกกำลังลบ 3 เลขชี้กำลังเป็นลบย้ายมาข้างล่าง กลายเป็น 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 3 2 กำลัง 3 ก็คือ 2 คูณกัน 3 ครั้ง 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 2 กลายเป็น 8 เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ 1 ส่วน 8 ส่วน g2 ก็คือแทน x เป็น 2 3 ยกกำลัง 2 ได้เป็น 9 จับมาหารกันเอา f3 ก็คือ 1 ส่วน 8 หารด้วย 9 เพราะฉะนั้น 1 ส่วน 8 แล้วหารด้วย 9 ก็คือเท่ากับเอา 1 ส่วน 8 คูณกับ 1 ส่วน 9 นั่นเอง เพราะเราเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนของตัวที่จะไปหาร เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 1 ส่วนหารด้วย 8 คูณ 9 เป็น 1 ส่วน 72 สำหรับฟังก์ชัน fog 1 ก็จะมีความหมายเท่ากับเราจะต้องหา g ของ 1 ก่อน เสร็จแล้วนำค่าที่ได้ไปหา f อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น g 1 ก็คือแทน x เป็น 1 ซึ่งก็จะคือ 3 ยกกำลัง 1 ก็คือ 3 จากนั้นหาค่าฟังก์ชัน f ของ 3 โดยการแทน x เป็น 3 ซึ่ง f เป็น 3 เราดูจากตรงนี้ได้ฝั่งใกล้ๆกัน ซึ่ง f เป็น 3 ก็คือเท่ากับอันนี้ก็คือ 1 ส่วน 8 ส่วน gof 1 คือการหาค่าฟังก์ชัน f เมื่อ x เป็น 1 ก่อน จากนั้นนำค่าที่ได้ไปหาฟังก์ชัน g ซึ่ง f 1 เราได้จากตรงนี้แล้ว นี่ f 1 ก็คือ 1 ส่วน 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหา g ของ 1 ส่วน 2 ต่อ ซึ่ง g 1 ส่วน 2 ก็คือแทน x เป็น 1 ส่วน 2 3 กำลัง x เป็น 3 ยกกำลัง 1 ส่วน 2 1 ส่วน 2 มันก็คือรากที่ 2 ของ 3 นั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ